ไม้ พระเนตรแลเห็นแต่ไกล นั้นพระพรต ยกพระหน พ้นถ้วยทศมาในป่า คงจะคิดติดตามพลานสังหารชีวาพระจักรี แสนกริ้วโกรธดังอัคคี มาจีใจ กูจะสังหารพลานชีวาลัยให้อาสัน กลิวพางน้องพระทรงสุบรรณหนาวขันสิ้นชัย เสียงสนั่นลั่นเลือนไป ในโลกา
เมื่อ เมื่อนั้น พระลักษณ์ ผู้มี อัจฉาไต คราบลงแล้วทูล สนองไปน้องน้อยใจ พระโปรด สาทานแม่นั้นคิดริษยา อาสาแกล้งกำจัดเราให้ ไกลสถาน ตัวก็ได้สิทธิ์ขาด ราชการแสนสำราญแล้วซ้ำ ยมีนำใจ บัดนี้ยังจะคิด ติดตามมา จะเข็นค่าพระองค์ ให้จงได้ทำองค์อาจ โลภล้น เป็นต้นไป จะนิ่งไว้ ใหญ่เล่า ผู้มี
ดูก่อนพระน้องรัก ร่วมชีวีของเชษฐา เราพี่น้องทั้งสี่ที่กำเนิดมา สู่โลกนี้ เพราะคณะพระฤาษีประชุมเชิญให้ อวตาร มาบำราปราปรามานพลานริษยา พาพระพรตร่วมทุจริตคิดชั่วช้า กับมารดอน พี่จะสังหารให้มวยมอน ด้วยหัตถา แต่การที่พระพรต ยกโยธามาครั้งนี้ พร้อมคณะพระฤาษี และมารดา มิหนำซ้ำทรงศีลาถือเพศเป็นฤาษี เดินกำสดโสกี มาในไพร มิได้มีสาตรา อาวุธใด อยู่ในมือ ขอพระน้องยา อย่าได้ถือซึ่งโทสา เห็นทีจะมาตามให้เชษฐา คืนเวียงชัย
คงจะจริงดังพระภูวนาย ตรัสบัญชา น้องโง่เขลา เบาปัญญาไม่ทันคิด นี่ดีแต่พระทรงฤทธิ์เสด็จมา หาไม่คงจะประหารผานชีวา องค์พระพรต
พี่ดีใจ ที่น้องงดโทสะได้ มาเถิดอนุชา พากันไป ยังกุดี ตรัสพลางเสด็จจรดีกับพระ ตีอนุชา คือลังสู่ ยังบรรณศาลา
า